คุณเคยรู้สึกว่าชีวิตต้องการการเปลี่ยนแปลงไหม รู้สึกอยากเปลี่ยนแปลง แต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดี วันนี้ผมมี 5 หนังสือพัฒนาตัวเองระดับโลก ที่เต็มไปด้วยไอเดียและเคล็ดลับดีๆ มาแนะนำ แต่ละเล่มอ่านแล้วคุณจะได้มุมมองใหม่ และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้
Born to We. The good story for you.
เรามาเริ่มกันที่เล่มแรก หนังสือ Atomic Habits โดยเจมส์ เคลียร์ Atomic Habits หรือหนังสือชื่อไทยว่า เพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็น หนังสือเล่มนี้เหมาะกับคนที่อยากเปลี่ยนนิสัยตัวเองแบบยั่งยืน เจมส์ เคลียร์บอกว่า ความสำเร็จในชีวิตไม่ได้ขึ้นกับความพยายามครั้งใหญ่ แต่ขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่ทำซ้ำๆ อย่างสม่ำเสมอจนกลายเป็นนิสัย เช่นแทนที่คุณจะตั้งเป้าหมายว่าจะออกกำลังกายทุกวัน ลองให้เริ่มจากวางรองเท้าผ้าใบไว้ข้างเตียง และใส่มันทันทีที่ตื่นตอนเช้า อีกตัวอย่างหนึ่งคือ Habit Stacking หรือการเชื่อมโยงนิสัยใหม่กับนิสัยที่เราทำอยู่แล้ว เช่นถ้าคุณดื่มกาแฟทุกเช้า ให้ใช้เวลาระหว่างที่ดื่มกาแฟ เขียนเป้าหมายของวันนี้ หรือจดสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆแบบนี้จะช่วยคุณสร้างนิสัยที่ดีโดยไม่รู้ตัว หนังสือเล่มที่ 2 The Seven Habits of Highly Effective People โดย Stephen R. Covey 7 อุปนิสัยพัฒนาสู่ผู้มีประสิทธิผลสูง เป็นหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตคนมานับล้านเล่มทั่วโลก สตีเฟน โคเวย์ เน้นการพัฒนานิสัยที่สำคัญ เช่น Begin with the end in mind หรือการเริ่มต้นด้วยเป้าหมายที่ชัดเจน ตัวอย่างนะครับ ลองคิดดูว่า ถ้าคุณกำลังวางแผนเรียนภาษาใหม่ คุณอยากพูดภาษานั้นได้เพื่ออะไร เพื่อท่องเที่ยว เพื่อทำงาน หรือว่าย้ายไปอยู่ต่างประเทศ การกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนตั้งแต่เริ่มต้น จะช่วยคุณวางแผนการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกเรียนคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับเป้าหมาย หรือการฝึกบทสนทนาในสถานการณ์จริง อีกนิสัยที่ทรงพลังคือ put first thing first หรือการจัดลำดับความสำคัญในชีวิต ตัวอย่าง หากคุณมีงานด่วนหลายอย่าง แต่มีงานหนึ่งที่สำคัญต่อเป้าหมายในระยะยาว โคเวแนะนำให้คุณจัดเวลาให้กับงานสำคัญก่อน เพราะสิ่งที่สำคัญในระยะยาว มักมีผลต่อชีวิตมากกว่าสิ่งที่แค่เร่งด่วนในขณะนั้น นอกจากนี้ยังมีนิสัย Think Win-Win ที่เน้นการมองหาความสำเร็จร่วมกัน ตัวอย่างง่ายๆ การเจรจางานหรือทำงานเป็นทีม หากคุณหาวิธีที่ทุกคนได้ประโยชน์ร่วมกัน แทนที่จะคิดเอาชนะกัน ก็จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนและผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิม หนังสือเล่มที่ 3 How to Win Friends and Influence People โดย เดล คาร์เนกี หนังสือเล่มนี้เหมาะมากสำหรับคนที่อยากจะพัฒนาทักษะการสื่อสาร การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิตประจำวัน หนังสือเล่มนี้มีชื่อภาษาไทยว่า วิธีชนะมิตรและจูงใจคน เป็นคู่มือที่ช่วยให้เราสื่อสารกับผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น โดยใช้แนวทางที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง เป้าหมายหลักของแนวทางในหนังสือเล่มนี้คือ การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและยืนยาว รวมถึงช่วยให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพ และสร้างความเข้าใจซึ่งกันและกัน และสนับสนุนการสร้างความไว้วางใจ และการยอมรับในสังคม ตัวอย่างที่เดล คาร์เนกีแนะนำ การแสดงความจริงใจเมื่อชื่นชมคนอื่น ไม่ใช่การประจบ แต่เป็นการยกย่องในสิ่งที่เขาทำได้ดี เช่น ถ้าคุณชื่นชมเพื่อนร่วมงานว่าผลงานของคุณในโปรเจกต์นี้สุดยอดมาก ให้ระบุรายละเอียดเพิ่มเติม เช่นการแก้ปัญหาที่คุณเสนอมา ทำให้โปรเจกต์เดินหน้าได้จริงๆ การชื่นชมแบบจริงใจจะช่วยสร้างความประทับใจและทำให้รู้สึกดีกับตัวเอง หรือการเรียกชื่อผู้อื่นบ่อยๆ คาร์เนกีเชื่อว่า ชื่อของคนคือคำที่พวกเขาอยากได้ยินมากที่สุด ลองเรียกชื่อในระหว่างบทสนทนา เช่นคุณคิดยังไงกับไอเดียนี้ครับคุณเอ วิธีนี้ช่วยผู้ฟังรู้สึกว่าใส่ใจพวกเขาจริงๆ การฟังอย่างตั้งใจ เมื่อคุณฟังคนอื่นด้วยความตั้งใจและไม่พูดแทรก จะทำให้คู่สนทนารู้สึกว่าได้รับความสำคัญ ตัวอย่างเช่น หากเพื่อนกำลังเล่าเรื่องปัญหาส่วนตัว ให้ตั้งใจฟังให้จบก่อน แล้วค่อยตอบสนองด้วยคำถามเชิงบวก เช่น แล้วคุณคิดว่าจะลองแก้ปัญหานั้นยังไงดีล่ะ หรือสุดท้าย การหลีกเลี่ยงการวิจารณ์ตรงๆ แทนที่จะพูดตำหนิ ลองเล่าเรื่องของตัวเองเพื่อสื่อสารในเชิงสร้างสรรค์ เช่น ถ้าคุณอยากจะบอกว่าลูกทีมทำงานผิดพลาด แทนที่จะพูดว่าคุณทำผิดอีกแล้ว ลองเปลี่ยนเป็น ผมเคยเจอสถานการณ์แบบนี้และแก้ไขโดย คุณคิดว่าเราจะปรับวิธีนี้ยังไงดี แนวทางในหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่เพียงแค่สร้างความสัมพันธ์ที่ดีเท่านั้น แต่ยังช่วยให้การสื่อสารในชีวิตประจำวันของคุณมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการพูดในที่ทำงาน การสื่อสารกับครอบครัว หรือแม้แต่การแก้ปัญหาในความสัมพันธ์ การใช้แนวทางเหล่านี้จะช่วยให้คุณเข้าใจผู้อื่น และสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนได้อย่างแท้จริง เพราะความสำเร็จในชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณรู้เพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่คุณสื่อสารและสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นได้ดีแค่ไหน หนังสือเล่มที่ 4 The Power of Now โดย Eckhart Tolle ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตเต็มไปด้วยความวุ่นวาย หรือบางครั้งรู้สึกว่าจิตใจของเราถูกครอบงำด้วยความคิดที่ไม่หยุดนิ่ง หนังสือเล่มนี้ The Power of Now จะช่วยคุณเข้าใจวิธีการปล่อยวางและอยู่กับปัจจุบัน Eckhart Tolle เน้นว่าความคิดที่วนเวียนอยู่ในอดีต และความกังวลเกี่ยวกับอนาคต คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้เราสูญเสียความสุขในปัจจุบัน เขาเรียกสิ่งนี้ว่า pain body หรือกายแห่งความเจ็บปวด ซึ่งเป็นเหมือนพลังงานลบที่เกิดจากความคิดที่สะสมไว้ การปล่อยวางจากความคิดเหล่านี้ จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากวงจรที่ทำร้ายตัวเอง ตัวอย่างเช่น สมมุติคุณทำงานผิดพลาดในอดีต ความคิดนั้นอาจจะวนเวียนในหัวคุณ ว่าทำไมฉันไม่ทำให้ดีกว่านี้ หรือคุณอาจจะกังวลว่า งานพรุ่งนี้จะออกมาดีไหม เอ็กคาร์ท อลเลอร์สอนให้เราสังเกตความคิดเหล่านี้ และแยกตัวเราออกจากความคิดนั้น โดยใช้การมีสติเป็นเครื่องมือ หายใจลึกๆ แล้วโฟกัสกับความรู้สึกของลมหายใจ วิธีนี้จะช่วยให้คุณกลับมาอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เราควบคุมได้จริง อีกแนวคิดสำคัญ ผู้เขียนได้เปรียบเทียบความคิดเหมือนเสียงรบกวน การฝึกสติหรือการทำสมาธิจะช่วยเรามองเห็นเสียงรบกวนเหล่านี้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น และตัดสินใจได้ว่าจะปล่อยวางหรือไม่ ลองคิดดูสิครับ ถ้าเราสามารถแยกตัวออกจากความคิดที่ไม่จำเป็น และใช้ชีวิตปัจจุบันได้อย่างเต็มที่ จะช่วยคุณมีความสุขและสบายใจขึ้นขนาดไหน ชีวิตคือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ ไม่ใช่สิ่งที่เคยเกิดขึ้น หรือสิ่งที่คุณกลัวว่าจะเกิดขึ้น คุณไม่ใช่ความคิดของคุณ แต่คุณเป็นผู้สังเกตความคิดของตัวเอง หนังสือเล่มที่ 5 Mindset: The New Psychology of Success โดย Carol Dweck หนังสือเล่มนี้จะสอนเราถึงความแตกต่างระหว่าง Fixed Mindset และ Growth Mindset ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาตัวเอง คนที่มี Fixed Mindset มักคิดว่าความสามารถเป็นสิ่งตายตัว เช่น ฉันไม่เก่งคณิตศาสตร์ หรือฉันเกิดมาไม่ใช่ผู้นำ ในขณะคนที่มี Growth Mindset จะมองว่า ฉันไม่เก่งคณิตศาสตร์ในตอนนี้ แต่ถ้าฝึกฝน ฉันจะเก่งขึ้น หรือฉันสามารถเรียนรู้และพัฒนาทักษะการเป็นผู้นำได้ ผู้เขียนยังชี้เห็นว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากความสามารถเพียงเดียว แต่มาจากความพยายามอย่างต่อเนื่อง เธอเรียกมันว่า พลังของความพยายาม ซึ่งหมายถึงการที่เราพัฒนาตัวเอง ผ่านการฝึกฝน เรียนรู้ และยอมรับความผิดพลาดที่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ ลองนึกถึงนักกีฬาที่พลาดการแข่งขันครั้งสำคัญ คนที่มี Growth Mindset จะไม่มองความล้มเหลวว่าเป็นจุดจบ แต่จะถามตัวเองว่า ฉันเรียนรู้อะไรจากความผิดพลาดนี้ได้บ้าง หรือฉันจะฝึกฝนเพิ่มเติมตรงจุดไหน เพื่อพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น การพัฒนาทักษะไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของความมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้และอดทนต่อความล้มเหลว เธอบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง มักจะไม่กลัวความผิดพลาด แต่กลับมองมันเป็นโอกาสในการเติบโต การเติบโตไม่ได้วัดจากความสำเร็จที่เราได้รับ แต่วัดจากจำนวนครั้งที่เรายืนขึ้นจากการล้มเหลว คุณล่ะครับ มีสิ่งไหนที่คุณเคยล้มเหลวและเรียนรู้จนพัฒนาตัวเองขึ้นมาได้ ลองแชร์ให้เราฟังในคอมเมนต์หน่อย และนี่คือ 5 หนังสือที่เต็มไปด้วยเคล็ดลับการพัฒนาตัวเองที่ผมอยากจะแนะนำ แต่ละเล่มมีแนวคิดที่นำไปใช้ได้จริง แต่คุณยังไม่เคยอ่าน ลองเริ่มจากเล่มที่คุณสนใจที่สุด แล้วคุณจะพบว่าแค่เปลี่ยนมุมมองหรือปรับตัวนิดเดียว ก็ช่วยชีวิตเราดีขึ้นได้อย่างไม่น่าเชื่อ